สวัสดีค่ะ วันนี้ร้อยเรื่องเล่านะคะ จะมาเล่าเรื่องประวัติกระดาษชำระกันค่ะ ถ้าพูดถึงกระดาษชำระนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าทิชชู่ ที่เราใช้ทำความสะอาด เช็ดนู่นเช็ดนี่กันค่ะ วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าของเราก็จะมาเล่าถึงประวัติกระดาษชำระให้ฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ กระดาษชำระนะคะ เป็นกระดาษที่ใช้เพื่อทำความสะอาดภายหลังกิจปลดทุกข์ค่ะ มักมีลักษณะเป็นม้วนกลมนะคะ และมีเนื้อกระดาษเบาและก็บางกว่ากระดาษทิชชู่ค่ะ ซึ่งใช้สำหรับซับหน้า คุณลักษณะเด่นของกระดาษชำระนะคะ คือ ยุ่ยเปื่อยได้ง่ายค่ะ เมื่อสัมผัสกับน้ำ ในอดีตนะคะ ก่อนมีกระดาษชำระ มนุษย์นะคะมีวิธีการชำระล้างภายหลังจากขับถ่ายในรูปแบบต่างๆค่ะ โดยมีผู้ศึกษานะคะ แล้วก็แยกแยะความแตกต่างค่ะ ในการชำระล้างนะคะ ดังนี้ค่ะ ชาวประมงนะคะใช้เปลือกหอยค่ะ ชาวกรีกใช้ก้อนหินหรือแผ่นดินเหนียวค่ะ ชาวโรมันนะคะ ใช้ไม้หุ้มปลายด้วยฟองน้ำที่แช่ในโถน้ำเกลือค่ะ ชาวเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ใช้มือซ้าย และคาดว่าชาวอาหรับก็เช่นกันค่ะ ดังจะสังเกตได้ว่านะคะ ชาวอาหรับเชื่อว่ามือซ้ายนะคะ เป็นมือข้างที่สกปรก และชาวยุโรปนะคะ ไม่นิยมจับมือทักทายกันด้วยมือซ้ายค่ะ ชาวเอสกิโมนะคะ ใช้หิมะค่ะ ชาวเยอรมันนะคะ ใช้ใบไม้ค่ะ หรือเปลือกไม้ค่ะ ในยุคกลางนะคะ คนทั่วไปค่ะ ใช้ใบไม้แห้งค่ะ ขณะที่ผู้มีฐานะนะคะ ใช้ขนแกะค่ะ ชาวอเมริกันยุคบุกเบิกนะคะ ใช้ซังข้าวโพดค่ะ หรือกระดาษหนังสือพิมพ์ กำเนิดกระดาษชำระนะคะ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือได้ บันทึกไว้ว่า ชนชาติแรกค่ะที่นำกระดาษมาใช้เพื่อการนี้ได้แก่ชาวจีนค่ะ มีหลักฐานว่านะคะ ชาวจีนมีการใช้กระดาษเพื่อเป็นบรรจุภัณฑ์ตั้งแต่ราว 200 ปีก่อนคริสตกาลค่ะ และได้นำกระดาษนะคะมาเป็นกระดาษชำระราวคริสตศตวรรษที่ 600 ค่ะ ว่ากันว่านะคะ บุคคลที่มีดำริให้มีการใช้กระดาษชำระนี้ได้แก่ องค์จักรพรรดิมีหลักฐานที่บันทึกไว้ว่าในคริสตศตวรรษที่ 14 ค่ะ ยุคราชวงศ์หมิงนะคะ องค์จักรพรรดิจีนได้มีรับสั่งให้มีการผลิตกระดาษชำระ เพื่อใช้ภายในพระราชวังค่ะ มีขนาดกว้างนะคะ 2 ฟุต ยาว 3 ฟุตค่ะ และมีการใช้น้ำหอมปรุงกลิ่นนะคะ ให้แก่กระดาษชำระเหล่านั้นอีกด้วยค่ะ มีบันทึกว่าค่ะ ในปีคศ 1393 เพียงปีเดียวค่ะ มีการผลิตกระดาษชำระเพื่อใช้ในพระราชวังถึง 15,000 ชิ้น และมีการผลิตกระดาษชำระนะคะ เพื่อใช้ในกรุงหนานกิง เมืองหลวงในขณะนั้นค่ะ ถึง 720,000 ชิ้นค่ะ โดยในยุคนั้นนะคะ กระดาษชำระผลิตออกมาเป็นแผ่นเรียบธรรมดา กระดาษชำระในปัจจุบันค่ะ กระดาษชำระนะคะ มีการผลิตเพื่อจำหน่ายครั้งแรกในสหรัฐอเมริกาค่ะ เมื่อปีคศ 1857 โดยโจเซฟ กายเยสตี โดยใช้ชื่อตราสินค้าว่ากายเยสตีค่ะ พิมพ์ลงบนกระดาษชำระทุกแผ่นของบริษัทด้วยค่ะ เซธ วีเลอร์นะคะ ผู้ก่อตั้งบริษัท อัลบานี เพอร์เฟอเรต แวปปิ้ง เปเปอร์ค่ะ เป็นบุคคลแรกนะคะ ที่ได้จดสิทธิบัตรผ้าอ้อมสำเร็จรูป และกระดาษชำระค่ะ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ โดยเป็นต้นแบบของกระดาษชำระในรูปของม้วนกลมที่เราคุ้นเคยกันค่ะ และใช้กันมากระทั่งจนปัจจุบันนี้เลยนะคะ ปีคศ 1942 บริษัทเซนต์แอนดรูในประเทศอังกฤษ ได้ผลิตกระดาษชำระแบบประกบแผ่นคู่ค่ะ ดังเช่นที่ใช้กันในปัจจุบันนะคะ กระดาษชำระแบบเปียกค่ะ ได้ออกสู่ตลาดครั้งแรกในประเทศอังกฤษค่ะ ในช่วงทศวรรษที่ 1990 โดยบริษัทคิมเบอรี่การ์กและต่อมานะคะ ได้นำผลิตภัณฑ์นี้แนะนำแก่ผู้บริโภคในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ในปีคศ 2001 กระดาษชำระในประเทศต่างๆนะคะ ประเทศเยอรมนีค่ะ มีการผลิตกระดาษชำระค่ะ ในประเทศเยอรมนีนะคะ เมื่อปีคศ 1928 ในเมืองลุกวิกบร็อกค่ะ โดยไฮน์เครนนะคะ ได้ก่อตั้งบริษัทผลิตกระดาษชำระ ภายใต้ตราสินค้าฮาเกิลค่ะ ในครั้งนั้นนะคะ ใช้กระดาษธรรมดาทำเป็นกระดาษชำระ โดยทำเป็นแผ่นขนาดมาตรฐานในม้วนกลมค่ะ กระทั่งในปีนะคะ คศ 1958 จึงได้มีการนำกระดาษชำระแบบอเมริกานะคะ เข้ามาผลิตและก็จำหน่าย ซึ่งกระดาษชำระแบบอเมริกามีความอ่อนนุ่มกว่ามากค่ะ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ชาวฝรั่งเศสนะคะ เรียกกระดาษชำระว่าเพคูค่ะ ก่อนที่จะมีการใช้กระดาษชำระนะคะ ชาวฝรั่งเศสและชาติอื่นๆในยุโรปค่ะ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ นิตยสารเก่า หรือแผ่นพับใบปลิวค่ะ เพื่อชำระล้างหลังจากการปลดทุกข์นะคะ กระดาษชำระค่ะ ได้ถูกนำมาใช้ครั้งแรก ตั้งแต่ช่วงต้นของศตวรรษที่ 20 ค่ะ โดยในระยะแรกนะคะ เป็นเครื่องที่ใช้แสดงความโอ่อ่าของผู้ครอบครองค่ะ จนกระทั่งนะคะ ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 จึงได้มีการใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้นค่ะ โดยในยุคแรกนะคะ กระดาษชำระในประเทศฝรั่งเศส มีลักษณะเช่นเดียวกับกระดาษชำระในประเทศเยอรมนีค่ะ กระทั่งช่วงทศวรรษที่ 1980 จึงได้มีการนำกระดาษชำระแบบปัจจุบันนี้มาใช้งานค่ะ ต่อมาค่ะ ในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ได้มาการนำบีเดย์หรือโถปัสสาวะสำหรับสุภาพสตรีมาใช้ค่ะ เป็นเหตุให้มีการเปลี่ยนพฤติกรรมของสุภาพสตรีในการใช้กระดาษชำระ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในปีคศ 1999 ค่ะ ประเทศญี่ปุ่นได้ออกแบบสุขภัณฑ์ที่ไม่ต้องใช้กระดาษชำระ โดยออกแบบระบบการฉีดชำระค่ะ และเป่าแห้งในตัวออกมาเป็นครั้งแรก ข้อมูลณปีคศ 1998 นะคะ ชาวญี่ปุ่นใช้กระดาษชำระเฉลี่ยคนละ 55 ม้วนต่อปีค่ะ และยังมีอัตราการใช้กระดาษชำระที่สูงขึ้นต่อเนื่องนะคะ ถึงร้อยละ 10-14 ต่อปีเลยทีเดียวค่ะ ประเทศไทยนะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัด อุตสาหกรรมกระดาษแม่น้ำ เป็นโรงงานผลิตกระดาษอนามัยหรือกระดาษทิชชู่ค่ะ แห่งแรกในประเทศไทยนะคะ เพื่อทดแทนการนำเข้า ก่อตั้งขึ้นค่ะ เมื่อปีพศ 2509 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติกระดาษชำระค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ